จ้าพ่อคนสารคามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจนางครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ เก้าหาตรงๆเนาะพ่อเนาะ
ครับครับเข้าตรงๆแล้วมันก็ต้องกลับด้วยล่ะ
เออ เฮาเล่งกันไว้พ่อว่านี่แล้วระหว่างเก้าหากับเก้าหกนี่แม่นอีหลี
เลย มันมันบอกตัวต้นดอกสมัครออกตัวที่สองนะเก้าสี่บ่ออกผมยังคุยกันไว้ว่ามันจะออกตัวที่เก้าหา
จ้า มึงดูค่ะท่านผู้ชมค่ะมึงดูเข้าตรงๆมากเก้านะคะแปดไม่มามาเก้า
ครับ
แปดไม่มามาเก้า
ถ้าวิ่งสองตัวกับแต่เข้าแล้ววิ่งตัวเดียวซื้อ
จ้า เจ็ดเก้าห้านะคะเลขที่ออกเจ็ดเก้าห้ากับเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าห้ากับเก้าเจ็ดนะคะ
เอา
เอาดีใจน้ำเด้อค่ะเด้อผู้ใดเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของคนสารคามเนาะค่ะเนาะ พอเราก็เล่งไว้ให้อยู่ว่าบ่เก้าห้ากับเก้าหกมาอีหลีนะคะ ผู้ใดอยากแบ่งปันน้ำใจกะนี่ค่ะเลขบัญชี
นะครับ
ดูได้เลยนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ แปด แปดนะคะ ธนาคารธกสนายสิงหาร จันมณีนะคะ เอาต่อบุญต่อโชคกันบูชาคู่กันนะคะไปต่อ ตัวเลขแนวทางแม่นแม่นมันมัน ไปต่อได้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับผมเฮ็ดแล้วหันแหละครับเฮ็ดแล้วพอดีครับเอาใหม่ๆ
โอ้บ่ เอานนเดี๋ยวเขียนหัวกระดาษจักบาทก่อน วันพุธ
ไม่
วันพุธที่ ยี่สิบเนาะ
ยี่สิบครับ ยี่สิบ การทำหัว
ยี่สิบ
เอาคนอื่นมาออกเอาตัวความคิดของตัวเองแหละดีที่สุดเลย
จ้าลาวพัฒนา
ครับ
พอคนสารคามเลขออกปุ๊บให้ได้ปั๊บได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางที่คิดเองทำเอง
ความทำในความคิด
สูตรของเราเองนะคะเพราะฉะนั้น ผู้ใดติดตามตัวเลขแนวทางของ พ่อคนสารคามนี่บ่ผิดหวังเพราะว่า ได้เร็ว ซื้อจ่อๆบ่ได้เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจนางเขาไปจิ้มมันบอกเลยว่าเลขปิดลับ อ้าวว่าสนอกเก้าหาเขาตัดออกเลยเก้าห้าห้าเก้าตัดออกเลย เลขปิดลับว่าซั่น
ครับครับครับ อ่าเอางวดใหม่เลยครับเอางวดใหม่เลยผมมามันเดิมแล้วครับ
เอางวดใหม่ โอเค เอางวดใหม่เนาะพ่อเนาะวิ่งลูดที่
<laughs> เดิม
วิ่งลูดตัวใดคะ
เมื่อเลขวิ่งประจำวันวันพุธเนี่ยมีสองมีแปดมีสี่นั่นแหละจังผมเอาสู่ฟังล่ะ
อ๋อ
ว่าแต่นั้นมันต้องมา
เลขวิ่งประจำวันมีสองมีแปด
วันครับ
มีสี่
มีสี่
อื
ครับอ่าวันจันทร์กับมาเก้า
ม จ้าจ้า
มาเจ็ดมันก็มีเจ็ดไม่ทั้งเก้าเลยวันวันจันทร์
เออวันจันทร์แมนอยู่มาทั้งเก้าทั้งเจ็ดเนาะ
ครับอ่างวดนี้ผมจะตาม
เออ
วิ่งแปดครับวิ่งแปดตัวเดียวครับ
มาทั้งเก้า วิ่งแปดตัวเดียวเหรอคะ
วิ่งแปด ครับวันจันทร์มันชอบมาแปดแล้วผมเบิ่งแล้ว
อืมวิ่งแปดตัวเดียวนะคะ
วิ่งแปด
โอเค
ต้องดูเลขครับการรางวัลประกอบด้วยล่ะจึงจะแม่น
วันพุธเด้อพ่อนี่บ่แม่นวันจันทร์เด้
วันพุธเหรอครับวันพุธสองแปดสี่เหรอครับวันพุธ
โอเคโอเค
แต่วันจันทร์กับเก้าสามเจ็ดนั่นแหละจังเราสู้ฟังมามันมาเก้า
จ้าจ้า สองแปดสี่
วิ่งแปดตัวเดียวครับ
ค่ะวิ่งแปดค่ะเขียนแล้วค่ะ
ผมชอบวิ่งตัวเดียวเอาประกบคู่นะครับนอกอ่ะเนาะ
โอเคค่ะ
เอาสองเจ็ดครับผม
สองเจ็ด
สองแปดครับ
สองแปด
สองเก้าครับ
สองเก้า
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ด
สามแปดครับ
สามแปด
หนึ่งแปดครับ
หนึ่งแปด
ครับวันนี้มีตัวกันพ่อบ่เนี่ยตัวกันอยู่แถวล่างครับตัวกันกันพลาด
กัน
ตัวกันครับตัวกันพลาด ต้องเอาไว้หน่อย เพื่อไม่ให้เสียทุนคืน
จ้า
หนึ่งหกครับ
หนึ่งหก
หนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ด
สี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์
ห้าศูนย์ครับ
ห้าศูนย์อันนี้คือตัวกันเนาะ
ครับครับพอศูนย์บ่มาโดนหรอกก็บ่แน่กันื
อ ม
เราสังเกตเลขกันได้มันบ่มาโดนมามาโควันพุธนี่แหละสี่ศูนย์ห้าศูนย์
จ้า จ้า พอคนสารคามเน้นตัวใดเนาะ
เอาโตคือเก่าแล้วครับตัวแรกแหละเพราะตัวใดสำคัญพอไว้หนาตัวไว้บ่หนาโมตัว
อืม
ตัวใดสำคัญ สองเจ็ดสองแปดสองเก้าแล้วครับตัวใดสำคัญที่
สองเจ็ดสองแปดสองเก้านะคะอันนี้คือตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ไว้ อันนั้นละ
สองเจ็ด
มันต้องมาอย่างนั้น มันมาตรงกับเลขประจำวันเลขสองแปดเนี่ย
ค่ะ
เลข
สองเจ็ดสองแปดสองเก้าเนาะ
สอง นั่นละเลขประจำวันกับสองแปด
อืม
ครับ สองเจ็ดสองแปดสองเก้าตัวสำคัญตัวชอบ
ค่ะ
ตัวชอบที่สุด
ตัวชอบที่สุดเอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางหลังจากออกไปแล้ว พอคนสารคามปล่อยตัวงวดเลยนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณาก่อน จัดไว้ก่อนเพราะว่าถ้าไปเฮาไปจัดจ่อๆเลขสิเต็มเลขสิปิดลับเพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาไว้ก่อน ตัวเลขแนวทางวิ่งรูดที่แปดเม็ดเดียวนะคะแปดเม็ดเดียว จับคู่ สองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้า ตัวกัน หนึ่งหก
ครับครับผมไม่ครับ
โอ้แมน
ครับครับ เจ็ดสามแปดหนึ่งแปด
สามเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดเนาะเอาลืมลืมของปากจ้ะ
ครับผมจะ
ตัวกัน หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าศูนย์นะคะ ตัวที่พอคนสารคามเน้นในแห้งคือสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะพ่อเนาะ
ไปชอบมากที่สุดเลยแหละตัวนี้แหละผมจะขอหลวงปู่สวงหลวงปู่มันรู้พันทีนะกับพระเจ้า
อื มค่ะค่ะเอาท่านผู้ชมค่ะพอเพิ่นเฮ็ดตัวเลขแนวทางเพิ่นสวดมนต์ประกอบพร้อมเด้เพิ่นสวดมนต์ซอย
บังคับ
ทุกครั้งทุกงวด
มาคาถาพร้อม
จ้ะ
คาถาขลาดพร้อมเก้ารอบ
อืมจ้ะจ้ะเอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาบ่ดีใจนำท่านผู้ชมที่ติดตาม
ครับ
พ่อคนสารคามเนาะเอาเว้านำเพิ่นแหน่
ครับสำหรับช่วงนี้ เอฟ ซี ถือเข้าหาผมก็ดีใจนะนะครับเด้อดีใจหลายๆครับคอยมันบานครับก็งวดวันพุธเนี่ยคงไม่พลาดเหมือนเดิมครับคงเข้าเหมือนเดิมครับนั่นคอย เอฟ ซี เนี่ยดูแต่ช่องเจนังช่องเดียวครับก็ผมเนี่ยมัน กำลังมาแรงครับเดี๋ยวช่วงนี้เพราะผมสวดมนต์หรือสวดคาถาเงินล้านตลอดมันก็ต้องเข้าครับฉะนั้น
อื ม
คงมันหมานนะครับงวดนี้ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะพ่อสิงห์พ่อคนสารคามเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมพิจารณามึงเด้อ เอ่อส่วนมากมันจะมาตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามอยู่นี่ล่ะสามตัวนี่ล่ะ สามตัวนี่ล่ะ
พวกผม
จ้าสังเกตมึง จับจุดให้ได้เอารวยรวยเนาะพ่อเนาะ
คอยรวยๆเลยครับรวยรวยยกช่องครับคอยรวยยกช่องครับ
จ้า ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ